ยาลดไขมันเนี่ยทานไปนานๆ มีปัญหาต่อสุขภาพได้นะครับ นี่เลย BETAOIL ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงร่างกาย ที่มีส่วนช่วยในการส่งเสริมการทำงานของระบบหลอดเลือด โดยได้รับการรับรองจากสถาบันวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
มันก็ดีใจอะตรงที่มันใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆ มันเห็นผลคนเอาไปกินแล้วเนี่ยมันรักษาได้อันนั้นคือเป็นเรื่องที่แบบดีใจมากที่แบบเซอร์ไพรส์
ทานแล้วได้เห็นผลจริงๆค่ะแล้วก็ไม่ทานยาพวกไขมันที่หมอให้แล้วอะ
เราจะไม่ต้องกินยาโรงพยาบาลไตเราก็อาจจะไม่ต้องเสื่อมไวพังไว
ทานเถอะค่ะ เพราะว่ามันช่วยคนที่มีสุขภาพที่ไม่ดีช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้ดีค่ะดีทำให้เราลงได้จริงเห็นผลจริงเห็นอย่างชัดเจนเลยขอบคุณมากจริงๆทำให้เรามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ
ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทำไม BETAOIL ถึงจะได้รับรางวัลคุณภาพเนี่ย จากระดับโลกระดับสากลมากถึง 3 เหรียญด้วยกันนะครับเหรียญแรกเลยอันนี้ภูมิใจมากเป็นเหรียญเงินจากงานจัดแสดงนวัตกรรมของโลกที่เกิดขึ้นที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับซึ่งรางวัลนั้นได้รับรางวัลในหมวดหมู่ของนวัตกรรมเพื่อสุขภาพที่ทำจากธรรมชาติครับในขณะที่เหรียญที่2นะครับเป็นเหรียญจากประเทศโปแลนด์อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมในหมวดของโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงโดยตรงเลยซึ่งสถาบันที่เขาการันตีมาเนี่ยก็คือสถาบันที่ชื่อว่า Association of Polish Inventors and Retentionalizers ครับ และล่าสุดปีนี้เองสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งได้รับรางวัลมาอีก1เหรียญและเป็นเหรียญทองด้วยจากงานประกวดผลงานการประดิษฐ์การวิจัยและนวัตกรรมในปี 2023 ครับซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและเพื่อให้เห็นผลดียิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมนะเริ่มต้นในการรักษาสุขภาพของตัวเราเองกันครับอย่างจริงจัง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทานอาหารที่ดีและตรวจสุขภาพของเรา อยู่เรื่อยๆ แค่นี้เองครับตั้งใจว่าสุขภาพที่ดีคือจุดหมายที่เราจะเริ่มต้นในการดูแลตัวเองสู่สมดุลจากภายในสู่ภายนอก เพื่อตัวเราเองและคนที่คุณรัก